มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง หรือชื่อเดิมคณะเก็บศพไต้ฮงกง มีจุดเริ่มต้นมาจากความศรัทธาต่อศาลเจ้าไต้ฮงกง ซึ่งเป็นศาลเจ้าของพระภิกษุจีนนักสังคมสงเคราะห์ นามว่าไต้ฮงโจซือ จุดประสงค์ในการจัดตั้งคณะเก็บศพไต้ฮงกง เพราะอยากช่วยเหลือผู้คนในชุมชนและชาวจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาในประเทศไทย และได้เสียชีวิตจนกลายเป็นศพไร้ญาติ กลุ่มคณะเก็บศพไต้ฮงกง จึงได้เริ่มต้นจากการรวมตัวกันของพ่อค้าชาวจีน สิบสอง คน ที่จะตั้งคณะเก็บศพขึ้นมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ช่วงปลายของรัชกาลที่ ห้า เพื่อช่วยเหลือในการนำศพไร้ญาติไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และฝังศพให้ถูกต้องภายในพื้นที่ป่าช้าวัดดอน ที่ชาวจีนได้ช่วยกันรวมเงินซื้อพื้นที่เอาไว้ คณะเก็บศพไต้ฮงกงก็ได้มีการทำงานโดยไม่สนใจแบ่งแยกเชื้อชาติหรือว่าศาสนา เป็นกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มแรกในไทยเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นจึงได้มีการจัดตั้งเป็นชื่อมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขึ้นมา กิจกรรมหลักแรกเริ่มคือการเก็บศพไร้ญาติได้มีการขยายไปในส่วนของบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ไปจนถึงปัญหาความยากจน และช่วยเหลือในด้านการรักษาพยาบาลอีกด้วย และเมื่อเวลาผ่านไปจากความศรัทธาและการช่วยเหลือจากผู้คนมากมายทำให้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้มีการพัฒนาและทำหน้าที่จิตอาสามาตลอดจนถึงกระทั่งในปัจจุบันที่มีอายุยาวนานมากถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ปีเลยทีเดียว สัญลักษณ์ของทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจะเป็นการใช้ตัวอักษรจีนที่มาจากภาษาจีนกลางที่อ่านว่าชาน ซึ่งมีความหมายว่าการทำบุญ กุศลกรรม ความดี ที่เป็นจุดประสงค์หลักในความศรัทธาที่ทำให้เกิดมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขึ้นมา และปณิธานในการยึดมั่นการทำงานภายใต้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนั้น ก็มาจากประโยคที่ว่าช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต และในทุกๆปี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจะมีการจัดการทำบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประจำปี ที่มีการร่วมกันทำบุญร่วมกันบริจาค โดยจะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยเราสามารถเข้าร่วมได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสักการะหลวงปู่ไต้ฮง การทำบุญพระเก่ง รับสาคูสิริมงคล และการสะเดาะเคราะห์ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศและความคึกคักของผู้คนในการหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้กันว่าจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันได้เลยครับ
มาดูในส่วนกิจกรรมของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกันค่ะ กิจกรรมของมูลนิธิจะมีการไหว้เทพเจ้าไต่ฮงกงอันศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ที่ศรัทธามักจะเรียกกันว่าหลวงปู่ไต่ฮงกง หรืออากง โดยคนมักมากราบไหว้เพื่อขอพรในเรื่องของความปลอดภัย ความสงบสุข และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ การทำบุญถวายในชื่อของไต่ฮงกง ยังเป็นการสืบสานธรรมเนียมการทำบุญในเชิงสังคมที่ท่านทิ้งไว้ นอกจากนี้จะมีการทำบุญโลงศพผ้าขาวดิบ โดยทางมูลนิธิจะนำเงินทำบุญโลงศพไปบริจาคให้กับศพไร้ญาติ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วจะมีจุดไว้สำหรับการเผาใบอนุโมทนาบุญ มีความเชื่อกันว่าเป็นการเผาทุกข์ เผาโศก และเผาเคราะห์ให้หมดไป และกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของมูลนิธิคือการทำบุญพระเก่ง จะจัดที่ฝั่งสำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง อาคารสอง ชั้นสอง การทำบุญพระเก่งคือการนำชื่อ ไปสวดชัยมงคลคาถา เพื่อขอให้พระคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นในวันปีใหม่ หรือตรุษจีน โดยคำว่าเก่งหมายถึงบทสวดหรือคาถา จะมีเก่งทั้งหมด ห้า ประเภท ได้แก่ แกหมึ่งเก่ง เพื่อขอให้ครอบครัวมีสุข ปออุ่งเก่ง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คิ้วไฉเก่ง เพื่อเสริมโชคลาภ เสริมบารมี สวยกุงเก่ง เพื่อเสริมดวงชะตาให้ร่างกายแข็งแรง กึ่งกี่เก่ง เพื่อเสริมความมั่นคงสถาพร เรามาดูวิธีการทำบุญกันค่ะ ขั้นแรกจะเขียนชื่อ โดยในหนึ่งใบใส่ชื่อได้ไม่เกินสิบคน จากนั้นเราจะนำพศเกิดของเจ้าของชื่อไปเทียบกับตาราง เพื่อดูอายุ นำอายุที่ได้มาใส่ จากนั้นให้วงเก่งที่ต้องการจะให้สวด โดยเก่งหนึ่งราคา ยี่สิบ บาท หากจะให้สวดทั้งห้าเก่งจะเท่ากับราคา หนึ่งร้อย บาท จากนั้นกรอกที่อยู่ ซึ่งทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้มีอาสาสมัครในการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาแต่ไม่สามารถเขียนหนังสือได้ ในการช่วยกรอกใบพระเก่ง เมื่อกรอกเสร็จ ให้นำใบพระเก่งไปจ่ายเงิน จะได้ใบเสร็จไปแลกกับขนมที่ชั้นหนึ่ง ขนมที่ได้จะมีขนมจันอับและขนมเปี๊ยะ นอกจากนี้ยังมีการแจกฮูแดงและการประทับยันต์ให้กับผู้มีจิตศรัทธาด้วยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ฮูแดงและตาประทับยันต์ที่ว่าคืออะไร
มันเป็นงูเป็นยันของพ่อปู่ไต่ฮงกงค่ะ เป็นยันคุ้มภัย สิ่งที่ไม่ดีท่านก็จะท่านก็จะปัดออกไป
แล้ว นิยมเอาไปติดที่ไหนคะหน้าบ้านหรือว่าพกติดตัว
ติดบ้านติดตัวติดรถ
แล้วแบบเลขอันนี้หมายถึงอะไรคะ
จำนวนใบค่ะ
อ่ะกี่คนก็หยิบ
ก็แล้วแต่เขาจะหยิบไม่ได้ไม่ได้บังคับ
หยิบกี่ใบก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ได้แล้วแต่ บางบ้านก็คนเยอะเขาก็หยิบไปเยอะ บางคนเขามีหลายบ้านโรงงานเขาก็ไปติดเยอะๆ บางคนโรงงานเขาไปติดเครื่องจักรก็มี
ความหมายของยันต์ไต้ฮงกง บรรทัดบนสุด แปลว่า ศาลเจ้าปอเต็กอันเก่าแก่ อักษรสองตัวด้านขวา แปลว่ายันต์ศักดิ์สิทธิ์ อักษรใหญ่ตรงกลาง แปลว่า เขตบัญชาประกาศิตของหลวงปู่ไต้ฮงแห่งราชวงศ์ซ่ง อักษรตัวล่างสุดตัวเดียวที่มีเจ็ดขีด เป็นเครื่องหมายกระบี่เจ็ดดาว อักษรสองตัวด้านซ้าย แปลว่าปลอดภัย ตราประทับยันต์ เชื่อกันว่าเป็นยันต์ศักดิ์สิทธิ์ จุดประทับยันต์จะประทับลงที่หน้าผาก เสื้อผ้า ของใช้ ตามศรัทธา เพื่อความสิริมงคล ปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มักจะนำเสื้อมาประทับตรา เพราะเชื่อกันว่าเสื้อที่ใส่ทำงานทุกวันจะเป็นเกราะคุ้มกันภัย โดยตราประทับจะนำออกมาเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
และนี่ก็เป็นขนมที่เราได้มาจากการทำบุญพระเก่งนะคะ ก็จะมีขนมจันอับ แล้วก็ขนมเปี๊ยะค่ะ ซึ่งขนมเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะนำไปไหว้พระ ไหว้เจ้า หรือจะสามารถนำมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตก็ได้ค่ะ มาดูที่ขนมจันอับกันนะคะ ขนมจันอับที่เราได้มา ข้างในก็จะประกอบไปด้วยขนมห้าชนิดค่ะ ได้แก่ถั่วตัด งาตัด ข้าวพอง ถั่วลิสงเคลือบน้ำตาล แล้วก็ฟักเชื่อมค่ะ ซึ่งขนมเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความสุขตลอดไปในชีวิตค่ะ หลังจากที่ได้ชิมขนมจันอับไปแล้วนะคะ รสชาติโดยรวมของขนมก็ค่อนข้างที่จะหวานค่ะ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างแข็งเนื่องจากองค์ประกอบส่วนใหญ่ของขนมจันอับก็จะมีความเป็นน้ำตาลค่อนข้างที่จะเยอะ จึงทำให้มีความรู้สึกหวานแล้วก็แข็งค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะ ซึ่งขนมเปี๊ยะก็เป็นขนมที่มักจะมอบให้กันในวันปีใหม่ของคนจีนค่ะ ซึ่งจะสื่อถึงความสมบูรณ์ ความสมหวัง และเป็นขนมแห่งความสิริมงคลที่จะสื่อถึงความปรารถนาดีระหว่างผู้รับและก็ผู้ให้ อีกทั้งยังเป็นตัวแทนของความสามัคคีและน้ำใจที่มอบให้แก่กัน รสชาติของขนมเปี๊ยะนะคะ ก็จะมีความไม่หวานมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมของถั่วค่ะ แต่ถ้าหากใครที่ทำบุญแล้วแต่ไม่ประสงค์ที่จะรับขนมกลับไปด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมบริจาคเพื่อส่งต่อขนมเหล่านี้แก่ผู้ยากไร้ผ่านทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ค่ะ ซึ่งทางมูลนิธินะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนส่งมอบขนมต่อไปยังมูลนิธิต่างๆ หรือจะเป็นสถานสงเคราะห์ สถานพักพิงคนไร้ที่พึ่ง หลังจากจบเทศกาลตรุษจีนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ วัตถุดิบการจัดเตรียมการทำสาคูขนมสิริมงคลก่อนนะครับ วัตถุดิบตรงเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นสาคูพิเศษคัดอย่างดีนะครับนะฮะจะเราจะเน้นความสะอาดนะครับ เน้นความสดใหม่ของสาคูนะครับ และวัตถุดิบต่อมาก็จะมีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงจะเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็สีสันนะครับ แล้วก็เป็นยาในตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยที่ความหอมที่ตัดลดความหวานเนี่ยจะเป็นเปลือกส้มเช้งนะครับ หรือภาษาจีนเรียกว่าเปลือกส้มดองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะให้ความหอมที่ลงตัว นะครับตัดกับน้ำตาลนะครับ เราก็จะเอาเปลือกส้มเนี่ยมาละลายกับน้ำอุ่นก่อน เพื่อจัดเตรียมรอที่จะ ไปผสมในกระทะที่มีน้ำเดือดต้มไว้รอประมาณ สี่สิบ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยฮะ ในน้ำ สี่สิบ ลิตร หนึ่งกระทะโดยประมาณนะครับในปีนั้นๆเนี่ยจะขึ้นอยู่ความหวานของน้ำตาลแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเราจะชิมให้ได้ที่ให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่สุดนะครับในนี้จะประกอบไปด้วย เปลือกส้มเช้งน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวผสมกัน พอน้ำเดือดเสร็จ เราก็จะมาพักไว้ที่ถังนะครับ พักไว้ที่ถังเพื่อเข็นไปจัดเตรียมรอ รอทางด้านสาคูเข้ามาผสมนะครับสาคูนี้ก็เช่นกันนะครับมีประมาณ อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งหนึ่งแล้วแต่ปีนั้นๆว่าน้ำตาลหรือส่วนผสมต่างๆเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากน้อยเท่าไหร่นะครับเราก็จะกะปริมาณแล้วก็ชิมรสชาติให้ได้ที่นะครับ ตรงนี้เราก็สาคูเนี่ยเราจะต้มจนเม็ดบานแต่เราจะไม่ไม่เอาสุกมากเราจะสุกพอดีเพราะความร้อนที่สะสมในสาคูเนี่ยมันจะไปสุกในถังอีกทีหนึ่งนะครับก็ได้จากเม็ดบานเท่านี้พอเราได้สาคูเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสาคูที่จัดเตรียมต้มสุกแล้วนะครับส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาบรรจุใส่ถุงเพื่อแจกพี่น้องประชาชนโอ้โหควันหอมเลยนะครับ อ่าตรงนี้จะมีหอมของกลิ่นเปลือกส้มด้วยนะครับ จะหอมมากนะฮะครับบรรจุเลยนะครับ นี่คือสาคูที่บรรจุใส่ถุงนะครับสังเกตว่าจะมีเปลือกส้มเช้งหอมด้านในนะครับตรงนี้ไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะฮะตรงนี้เป็นเปลือกส้มนะครับกินแล้วหอมนะฮะ พอเราบรรจุเสร็จเราก็จะมาจัดเตรียมไว้ด้านหน้า เพื่อรอแจกจ่ายประชาชนที่จะมารับนะครับ มีความเชื่อกันว่า ขนมเนี่ยเป็นขนมมงคลปีหนึ่ง ของเราจะมีการ ต้มเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับวันเกิดของหลวงปู่ไต่กงฮง ไต่ฮงกงนะครับแล้วก็ วันบรรลุธรรมแล้วก็วันเทศกาลหงวนเซียวซึ่งจะอยู่หลังจากนี้ ไปอีกวันที่สิบสองนะครับซึ่งเป็นวันมาฆบูชาแล้วก็เทศกาลตรุษจีนนะครับมีความเชื่อกันว่ากินแล้ว ทำงานการงานหน้าที่การงานหรือว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยจะลื่นไหลเหมือนเม็ดสาคูครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับเป็นขนมสิริมงคลอย่างหนึ่งของชนพี่น้องชาวจีนนะฮะ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยพี่น้องประชาชนก็เอากลับบ้านไปรับประทานเป็นสิริมงคลแล้วไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านได้นะครับ
ออกมานะคะ จะเป็นรสชาติของสาคูนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วค่ะ จะได้กลิ่นที่หอมจากกลิ่นเปลือกส้มค่ะ และได้รสชาติความหวานจากน้ำตาลทรายแดงค่ะ ซึ่งถ้าเราได้รับสาคูแล้วกินทันทีที่มูลนิธินะคะ ตัวเม็ดสาคูค่ะจะมีความเหลว เพราะตัวเม็ดสาคูค่ะยังไม่สุกและขยายตัวไม่เต็มที่ค่ะ แต่ถ้าเมื่อเรารับไปแล้วแล้วเรากลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ ตัวเม็ดสาคูค่ะจะมีความสุกมากขึ้น แล้วก็ แล้วก็เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ จะได้รสสัมผัสที่มีความนุ่มและลื่นของเม็ดสาคูเพิ่มขึ้นค่ะ
ทุกปีเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาทุกปีเลยใช่ไหมครับแล้วปกติอันนี้ที่พี่มาก็คือแบบ
ค่ะ
มาเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกความเชื่อหรือว่าที่บ้านมาด้วยอยู่แล้วเงี้ย
อ๋อเป็นเพราะว่าที่บ้านมาตั้งแต่สมัยป้ายังเป็นเด็ก
เพราะว่าที่ผมลองหาข้อมูลมาเขาบอกที่นี่แจกมาเป็นประมาณแบบเป็นร้อยปีแล้วใช่ไหมครับพี่
ๆใช่ค่ะใช่ ก็เป็นเพราะว่าเราที่มารับจากคุณเนี่ยคือเพื่อเอาไปกินเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามาเนี่ยเพราะเรามาทำบุญทำบุญแล้วก็มาทำกระดาษสีชมพูทำบุญที่เขียนชื่อนามสกุลเขาเรียกว่าพักเก่ง
โอเค
ค่ะมันจะมีช่องห้าช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พวกสะเดาะเคราะห์เสริมเสริมบารมีครอบครัว ความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มารับสาคูอย่างเงี้ยทุกปีไหมครับพี่
ก็มาทุกปีครับ
มาทุกปีเลยไหมครับพี่
ครับ เป็น เป็น เป็นความเชื่อของครอบครัวครับ
ก็คือปกติที่บ้านนั่นคือมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ๆ ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าผมที่ผมเข้าใจคือที่เนี่ยเขาเปิดมาประมาณร้อยกว่าปีแล้วใช่ไหมพี่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ ครับ เอ่อผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้สืบประวัติไป
อ๋อ
ร้อย กว่าปีที่แล้วเนาะก็คือเจเนอเรชันก่อนหน้าเรามา
อ๋อใช่ครับ
เราก็มาครับ
เราก็มาตามใช่ไหมครับ
จริง ๆ จริง ๆ การมารับสาคูก็เป็น เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะทำอะครับ สิ่งแรกที่เราอยากจะทำ ก็คือเรามา มาไหว้ เพื่อขอพร นะครับ ในเทศกาลปีใหม่ ที่เขาแจกสาคูกันเนี่ย เขาก็แจกกันถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะครับ คือสาคูเป็นเรื่องสุดท้าย แต่ว่าสิ่งที่เรามา ก็คือเพื่อความสบายใจในครอบครัวของเรา เรามาขอ มาขอพรให้กับ คนในครอบครัวนะครับ แล้วก็มาทุกปี ก็ทำทุกปีแหละครับ บางปีมาไม่ทันสาคูก็ได้ ก็ ก็มีเหมือนกันครับ
ทำบุญ
ครับ
ก็เน้นว่าเป็นมาทำบุญนะครับพี่
ครับ ตั้งใจจะมา จะมาทำบุญครับ ครับ
ได้ครับ
ต่อมานะคะจะพาทุกคนไปที่เรื่องของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกันค่ะ เพราะว่าทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ ได้เชิญชวนทุกคนมาร่วมงานในเทศกาลตรุษจีน เพื่อที่จะสักการะขอพรหลวงปู่ไต้ฮงกง และก็ลงชื่อสวดชัยมงคลคาถาใหญ่พระเก่ง ซึ่งรับรองได้เลยค่ะ ว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งจะได้เฮงๆ ตลอดทั้งปี